สวัสดีครับอยู่กับช่องนอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งแล้วนะครับ คลิปนี้พี่เหลาใจดีครับ เอาสปอนเซอร์คาราบาวนมมาให้ครับ
เออ
พี่พี่พี่เหลาจะไปออกรถใหม่นะครับเนี่ย เพราะพี่เหลาจะไปออกรถใหม่
อ๋อทำอาชีพใหม่แล้ว
อ่า
กินได้ไหม
กินได้ อ่าแช่แช่แช่ให้หมด นะครับ เจ้าของเจ้าของเขาใจดีมากเลยครับ
วัดได้แต่จุดนู้นไม่ไหน
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม
เดี๋ยวไป
เฮได้หน่อย
ว่าแต่ชอบกูดูคนไทยกันเนี่ย เริ่มดันเปื้อนเนาะ
เอาละครับ
ติดตามแค่สามพันกว่า
คลิปนี้ก็จะพาไปดูพี่เหลานะครับ อยากได้รถใหม่จะไปออกรถ นะครับมาแล้วครับ ป้าโอ พนักงานขับรถไถเรา นี่ก็งานเราก็จะเสร็จแล้วครับ เหลือแต่เก็บงานก็เรียบร้อยครับ
โอ้ยฝั่งนี้
วางท่อ
ไม่ผามัน เหงียนเนี่ย มายก
มือโปรครับไปแล้ว รถไถซิ่งตำโต
ให้ดักอาจารย์เลย
เกือบเกือบเกือบจุกอะ
ให้ดักอาจารย์
รถไถซิ่งหนองวานโบทุกอะตึ๊ร <laughs> สั่นไหมเนี่ย โอ้เล็งให้เล็งให้เนาะเล็งให้เนาะ นี่ก็พากันยืนโซโลเซเลอยู่นะครับ นี่ใครมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย ลงมาจากไหนก็ไม่รู้
เอาลุกขึ้นเบาหน่อย
ดูจานชูขุดร่องดีกว่าครับ
บังบังคู่ ได้บังว่าบัง ตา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 
แบบนี้เอารถตาต้ามาขุดก็ได้นะครับเนี่ย
ตาเป็นคนดีได้เอาคนดี
โอ้ อึดเวียกปานนั่นบ่
มีบอลเจ
ฮะ นี่ก็จะขุดใส่ท่อนะครับ ท่อเขาก็เอามาแล้วรถท่อมาแล้ว หายพี่เหลาน้อยครับ ใส่ไปออกรถแล้วมั้ง มับ โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้ำแตก
ท่อขี้ ท่อขี้ เออ โอ้ น้ำดำๆนะครับ ครับมันลงเองนะครับพุ่งจี เดี๋ยวเดี๋ยวมันดีดครับท่อ ขุดไม่ลึกนะครับเนี่ยแค่นี้แหละ ประมาณสามสิบเซน อะไรนะครับ
ไม่ลึกกันนะวางท่อได้ไหม
มา ได้ครับแค่นี้
ถนนจะได้กว้าง
ครับ
ใครอยากกินกาแฟอะไรมาเอาเด้อ
ครับครับ โอ้เจ้าของนี้ใจดีมากครับ แต่ตอนนี้พี่เหลาไปไหนไม่รู้ นี่ก็พี่ตาลก็ไล่เก็บงานแล้ว โอ้แมงวันมาอีกแล้วครับ โอ้ แมงวันนี่ไหม เดี๋ยวจะล้วงโทรศัพท์มับ เสียมิมครับเสียมิม มิมที่ไม่ใช่พึ่ง มามาแต่ทางไหนครับ
ไปรุ่นทำอะไร
ทำไรมาทำไรเนี่ย
ไปรุ่น ทำอะไร
เอาเอาใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นคุยกันคุยกันใจเย็นใจเย็น
ทำไรไปรุ่น
เอ่อเอ่อเอ่อทำอุปกรณ์ ยังไม่นอนเลย ปลาด้วย
เสียมิมแสดงกล้ามดากให้ดูหน่อย
ทำอุปกรณ์ยังไม่ได้นอนเลย
เร็ว แสแสดงกล้ามดากให้ดูหน่อย บัตรบัตรบังเล่าจ้ะ
เคลียร์กันหน่อยไหม
บัตรบังเล่าจ้ะ ช่วยดิ
เราต้องเคลียร์กันหน่อยไหมเรา
ฮะ
ครับ
อ่านุ่มโมถอยติด
มดจาลีตามมาแล้วมั้ย โอ้มาแล้ว เพราะว่าเขาวิ่งเต็มเลยบอก
ว่าไงอะรถข้าวบอก
รถพระ อยู่คนเดียวไม่รู้จะทำอะไร นั่งอยู่คนเดียว สวัสดีครับ
มานั่งเชียร์มานั่งเชียร์ เดี๋ยวได้ ผมร้อยไม่มีหรอกคาราบาว
ครับผม
ซิมิมซิมิมขับรถให้ดูหน่อย
ขับรถไหน
เนี่ย เร็ว
รถแรงนี่นะ
ครับ
สรุปแล้วระหว่างเอ็มร้อยกับคาราบาว กับลิโพ คนเขากินอะไรเอ็มร้อยเป็นหลัก
น่าจะเอ็มร้อยเป็นหลักครับ ลิโพแพงครับ ลิโพดีกว่าแต่แพง
อ๋อ
แพง
หมอนี่มาหยังอีก
พวก เขาบอกว่า ถ้าคาราบาวเนี่ยมันจะมี
เราวิ่งไปเร็ว
วิตามิน บี สิบสอง ครับ บี หก ว่างๆนี่ทำไมไม่
ยิ่งกับโปลิโออีกได้ทานเด็กไว้
ปลาครอบ หาปลาครอบเจอไหม ปลาครอบโลอ่ะ เจอหรอ ฮะ สั่งไหมหรือเปล่า
โย ขับรถให้น้อย ขับรถ มาขับรถให้น้อย นี่นี่
อ๋อท่อ โอ้ เปรี้ยเลย เดินตะวันเกร
อะไรนะอะไรนะอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ นี่นี่นี่แมงวันบินไปโบกเลยนะ
สงสัย
มีที่เดียวแล้วเนี่ยอยู่เนี่ยขายหมด
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอ้ยสมโอไม่ได้ขาย
ไปแล้วยังไม่ โตเลย พี่ไปโปรโมทขายครับ ไหนไปรีวิวขายครับที่ไหนที่ ขายหมดเลย มีใครซื้อปีอัพไหมจ๊ะ เดี๋ยวรุ่นไหนดากอนดากอน
อ๋อก็น้องลวกติดเลย
ฮะ คันไม่ใช่คันนั้น
คันของพี่นะ
ไม่ใช่
อ๋อไอ้ที่จอดอยู่ใต้ต้นพุทรานะ
มาครับเออ
เท่าไหร่ครับพันห้า
รู้เหรอสามพันห้าเครื่องอะสามพันห้า
เออใช่
อืม
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว
เครื่องเครื่องสองพันห้า
ยูทูบ ครับ
อยู่กับช่องนอนัทเฮลโบรหกล้อซิ่งนะครับ
โอ้เล็กสิจวด ไปไหนเล็กสิจวดโอ้
ชื่อชื่อชื่อนอนัทนะครับ ชื่อช่องอ่ะ
ฝากฝากเล็กสิจวดคนหนึ่งเลยนะ
ในหายหน้าหายตานานครับ
เอฟ ซี อ่ะ อะไรนะ อะไรไม่ขับอะไรก็ไม่ขับนะไปรุ่นเหรอ
ผมไม่ขับแล้วผมน้อยใจ ผมน้อยใจผมไม่ขับกลับบ้านก็ได้วะ
โอ้อนุบาลรถอันสายเจ็ดเลยนะ โอ้สดได้หนอ
โอ้ แรงแรงอย่าดะตึ๊ร โจ๊ะเลยนน
เอาพวงมาลัยเลยเนาะหมอ
โอ้ รถซิ่งเนาะ
มันแต่เจียนแชม
โอ้น้ำน้ำน้ำมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับ
นี่ครับดูคันใหม่ของพี่เหลาครับ
ไหน
นี่เป็นไง
โอ้แน่นอนมากเลยหายหน้าหายตาไปตั้งนาน
จัด เหงื่อแตก
โอ้ยไม่ตั้งตอนอีกอะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าทีมงานตัวหนึ่งทำงานที่นี่นี่อ่าอุปกรณ์โดบเยอะไหม
เพื่อละโลนเนาะรุ่นนี้ <laughs> บสรานนี่เพื่อเพื่อละโลน
ภาษาคืออย่าง
โอ
โอ้
้
บอบอไม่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 ไว้นี่ต้อง
นี่ครับ
เยี่ยมคือเรามา
ดูแบบเขานี่ดูไว้นิ่มรถเหล็ก
โอ้เจ้านี้ดูแลอ่ะทีมงานตัวหนึ่งดีมาก
เต็มแล้วพี่มันเต็มแล้ว
สักเดือนไหม
ฮะ
อยู่นี่สักเดือนนะ
โอ้เขาไม่ซื้อให้เลยเลย
เครื่องดื่มชูกำลังเยอะแยะเลยครับนี่
โอ
ทำไมกันเนี่ย
้
ปฏิโทษปฏิครั้ง
เราได้จัดเฟรเนี่ยเราเจอที่ไหน
ดูสภาพเซเล็กตอนนี้ครับ เล็กแต่ชื่อนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เล็กแต่ชื่อตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
อ๋อยัง
<laughs> โอ้ หวานตี เมื่อ
มันเอาพวงมาลัยหน่อย
เมื่อเมื่อไรแกจะชนโตให้เราดูเนาะอยากดูอยู่
เมื่อวานดูแล้วตอนหนึ่ง
เออ มัน
ไม่ทางทางนี้โตมันต่ำไง
มันมัน
ตายตามสเต็ปเขาอ่ะ
ตัวที่จะมาเจอทอง ตัวตัวเนี่ยครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับ